ใดปฏิบัติธรรมเนี่ย สมมติว่ามันเหนื่อยก็พักเสีย ถ้ากำหนดไปกำหนดมาก็เหนื่อยก็ไม่กำหนดต่อ หิวหน่อยก็ไม่ได้ร้อนหน่อยก็ไม่ได้เย็นหน่อยก็ไม่ได้ นอนดึกหน่อยก็ไม่ได้ ถ้าพระนักปฏิบัติธรรมลักษณะอย่างนี้นะ กิเลสมันจะชวนกันมาอยู่ด้วย กิเลสมันจะชวนกันว่าอ๋อไปอยู่กับพระรูปนี้ดี แม่พอเราชวนนิดเดียวเท่านั้นนอนแล้ว ถ้าจะสงบไม่ให้พูดไม่ให้จาไม่ได้ ถ้าอยู่กับพระรูปใดไม่พูดไม่จาแล้วกิเลสมันอยู่ยาก มันไม่อยากอยู่ถ้ารูปใดคุยป๋อแล้วก็ ชวนกันทั้งโคตรมาเลยว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ธรรมดา มันมาอยู่ด้วยเลย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของกิเลสเสียหลักให้มันทันทีเลย เวลานั่งนานๆหน่อยพอเจ็บนิดเจ็บหน่อยโอ้ไม่ไหวพลิกพลิก เราก็พลิก โดยไม่ได้กำหนดรู้มันเลย ถ้าลักษณะอย่างนี้นะกิเลสมันก็ชวนกันมานะ ชวนพ่อชวนแม่ชวนพี่ชวนน้องชวนปู่ชวนย่าชวนตาชวนยายชวนทั้งโคตรของมันเลยว่างั้นเถอะ <laughs> อย่าเฮ็ดหน่อยๆปฏิบัติธรรมอย่าทำเล่นๆเอาจนมัน กิเลสมันบ่อยากอยู่นำ เราใช้ความเพียรมากเพียงใดกิเลสมันเร่าร้อน กิเลสมันเร่าร้อนครับ หนาวก็ธรรมดา ร้อนก็ธรรมดาหิวก็ธรรมดา เจ็บก็ธรรมดา เราไม่ได้ทำตามอำนาจของกิเลส แล้วมันก็ชวนกันหนี ไปฮะอย่าอยู่เลยอยู่ลำบาก แม่นั่งนานเหลือเกินเจ็บขนาดนี้ยังไม่พลิก ตายแล้วเรา ไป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 อย่าอยู่ แม่ฉันก็ฉันน้อยๆนอนก็นอนน้อยๆพูดก็พูดน้อยๆ ฮ่าอยู่ไม่ได้ละไปไปชวนกันหนีเรามันจะเป็นอย่างนั้นครับกิเลส มันชวนโคตรมันไปเลย <laughs> ผู้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติอย่างนี้ครับกิเลสมันเบาบาง ถ้าผู้ใดนี้นิดหน่อยก็ไม่ได้นะยังไม่ถึงสี่ทุ่ม นอนแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงสี่ทุ่มเลย เวลาตื่นไม่อยากตื่น เวลานอนอยากนอนก่อนนะ ฉันก็โอ้จะต้องฉันให้เผื่อไว้หน่อยนะ ฉันหนเดียวจะต้องเผื่อเที่ยงเผื่อเย็น <laughs> แต่ลักษณะอย่างนี้กิเลสมันหวานเลยครับ <laughs> กิเลสมันหวานเลย <laughs> ไม่มีผู้ใดไปน้ำดอกไปใส่กันนี่ ไปน้ำกันก็บ่ได้ไปน้ำกัน ตัวใครตัวมันอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนเลยว่าสันเถาะ อยู่น้ำกันก็บ่ได้อยู่น้ำกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนั่งต่างคนต่างเดินต่างคนต่างนอน ต่างคนต่างกินต่างคนต่างอยู่ บ่ได้อยู่น้ำกัน นั่งกับคนละบอน ถึงว่าสิง่อยหัวกันอยู่กับคนละคนอีก ไม่ใช่คนเดียวกัน เนาะเพราะฉะนั้นก็มีหน่อยก็ดี หาโอกาสเอาจังว่าส่วนมาบวชเนี่ยบ่พมีพยักบวช มาบวชเนี่ยนะสิปกติหน่อยให้ดอก เอาตอนน้อยๆให้กิเลสมันอึดอัดเบิ่ง คันเฮ็ดดีๆแล้วมันนอนสบาย เวลาลมมามันโกรกเนี่ย เฮโซโวอย่างหน่อย เฮ้ยหนาวต้องให้มันจมในกิเลส ให้มันลำบากจะหน่อยเนี่ยกิเลสมันจัง บ่อยากอยู่นำ คันที่นอนนิ่มๆหนาวแน่บ่ได้มีผ้าห่มให้สำบายสำบาย ร้อนแน่บ่ได้มีแอร์มีพัดลมให้สำบายสำบายหิวแน่บ่ได้บ่อึดแนวอยู่แนวกิน คันแนวนี้นี่ โอ้ย กิเลสมันก็ส่วนหมู่ส่วนมิตรส่วนสหาย มาอยู่นำซะแล้ว อืม จะว่ามันจมอยู่ในกองกิเลส ก็เลยบ่แล้วบ่เลิกจะเถื่อตายเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายอยู่จังซี่แหล้วว่าซั่นเถาะมันเป็นแนวนั้น จังว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่าคิดนะ แต่คนเฮานี่ต้องการความสุข แต่เวลาเหตุให้เกิดความทุกข์ เพิ่นบ่อยากทำลายมันอยากถนอมมัน แพงแพง เพิ่นแพงมัน สะอ่อนมันอ่อนซ่อนมัน อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ว่ามันก็เลยบ่พอความสุขที่แท้จริงจักเถื่อ นะแต่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้แต่คนก็บ่ค่อยเชื่อคักปานใดเนี่ย แต่ว่าเงือดคนอยู่จังว่า เอ๊ะพระพุทธเจ้าตรัสไว้แท้ๆยังบ่ค่อยเชื่อ นั่นนะเข่าพระเณรยังบ่ค่อยเชื่อนี่ นั่นนะเข่าก็นี่ ล่ามมาหอดพระล่ามมาหอดเณร ขี้ข้านก็ขี้ข้าน อย่างเณรหน่อยบางเณรก็ขี้ข้านขี้ข้าน จักสิว่าจังไดดับเบิลขี้ข้านก็นี่ ดับเบิลดับเบิลดับเบิลขี้ข้าน ความขี้ข้านเนี่ย มันเฮ็ดให้วัตถุสิ่งทุกอย่างนี่ คือการกับคนมันเบิดสภาพ ความขี้ข้าน สังคมโลกไม่ต้องการ คนเกียจค้าน ทุกสังคมในโลกไม่ต้องการ แผนกเย่อหยิ่งจองหองกับทุกสังคมไม่ต้องการ แม้แต่พระองค์ก็ไม่โปรดปรานแก่ภิกษุผู้โอ้อวด <laughs> ภิกษุผู้โอ้อวดว่าซั่น บ่สามารถที่ให้พุทธเจ้าโปรดปรานว่าซั่นเถาะ ผู้ใด จอมปราชญ์ว่าซั่นเถาะของโลก พระองค์ตรัสไว้ แต่ว่าความขี้คร้านนี่ความจริงมันเป็นกิเลส ตัวถีนมิทธะ ความท้อแท้ ความท้อแท้นี่ถีนะแปลว่าท้อแท้ มิทะแปลว่าความง่วงเหงาหาวนอนจังสินะ อันนี้เป็นตัวกิเลสแต่คนนะมันชอบชอบ <laughs> มักแห้งแท้ๆได้แนวนี้ เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงสะอ่อนอ่อนซ่อนกิเลสนะ อ่อนซ่อนอ่อนสะอ่อนและอ่อนซ่อนกิเลส